สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับ ก็เรานี้ไม่ได้ออกคลิปมานานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับตอนนี้ครับเราสร้างบ้านมาครับก็คือแบบ ขอเป็น ตอนหนึ่งครับก็ตอนนั้น ก็เขาเรียกว่า มีธุระอะไรครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ขอไปด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เล่นโหมด Survival ครับตอนนี้ แล้วผมจะเดินมาเนี่ย แล้วทำไมผมไม่ไปคราฟของก่อน ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว
ขออภัยครับ
หยุด ครับเรา จะไป กินข้าวก่อนนะครับ เนี่ยบ้านเราตอนนี้ครับ เรา สร้าง เราเองครับ ครับ เราจะคราฟขนมปัง มากินครับ กินได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวผมขอไปที่ฟาร์มของผมก่อนนะครับ เพื่อจะไปเอาข้าวมากินครับ โอเคนี่ตัวแล้วใช่ไหม โอเคแล้วเราก็ปลูกใหม่ ต่อไปปลูกใหม่ครับ แล้วก็ครับ แล้วครับขนมปัง มากินครับ ครับจบครับ ครับ มันโฆษณาบ่อยครับ
มา คุณก๊อตมานี่
อะไรเหรอ
นี่เรามาดู skin ครับใช่ไหมครับ
แล้วไง อันนี้คือ skin เรานะครับ เนี่ยครับบ้านเราเลี้ยงหมูนะครับ แต่เราจะ บ้านเราเลี้ยงหมู แต่เราจะ จริงเราเลี้ยงแกะครับแต่ว่าเราไปฆ่ามันตายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันเนี้ยผมก็วิ่งอยู่แหละ ผมเดินเอาบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะ สร้างอะไรต่อดีครับ ท่านผู้ชมเห็น creeper ไหมมันหน้ามันใส่ ลืม แสง
ไหน
มีกระสุนไหม
ไม่ เฮ้ยไหน creeper
กระสุนหมดเฮ้ยเดี๋ยวปั้นจะใช้ธนูยิงเอง ป้องไปเลย ไปบังนะเฮ้ยเดี๋ยว ป้องไม่ต้องไปหรอกเฮ้ย ป้องไม่ต้องห้ามไปนะป้องขอล้างแค้นมันก่อน นี่ไม่ใช่บ้านเรา บ้านเราอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปล่า monster ครับ ผมจะไม่กินเนื้อซอมบี้ครับเป็นติดสถา hunger แสง
อะไร
มี กระสุนไหมเนี่ย
ไม่
เอา นะครับกระสุนมันต้องใช้อะไรบ้าง
ใช้ไม้ แล้วก็ขนไก่ มาสักหนึ่งดอกก่อน
มาขอหน่อยสักกัน ได้ไหม
อะไร
ขอธนูหน่อย
มีแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยว
กระสุนหมด
โอ้ย อันนี้มันไม่ใช่กระสุน มันคือธนู
นั่นแหละก็ธนูมันกระสุนหมดเนี่ย
อะไรป้องไม่มีกระสุน
เราเจอ Enderman นะเราจะไปฆ่ามัน เราฆ่า Enderman ได้ครับ
ได้อะไรอ่ะ
ได้อะไรวะ เฮ้ยได้กระสุน ได้กระสุนแล้ว
อันนี้ผมเป็นคนให้ธนูคุณก๊อตนะ
ใช่รู้อยู่
เออ ตอนนี้อยู่ไหนอะ
Creeper หายไปไหนวะท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ มันระเบิดไปแล้วใช่ไหม เอาเฮ้ย
ใช่ผมมีธนูสามอันนะ
ลืมไปครับว่าของเต็มแล้ว ตอนนี้ เราก็อยู่ในบ้านหิมะครับ ซีดก็ ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับหมู่บ้านใช่ไหม
ครับแล้วก็ตามหาได้ครับ พีทก็ที่ผม โชว์ให้ดูครับโอ้ย ขอไปนอนเลย
เออ Enderman
เอา มอนเตอร์
ผมเห็น Enderman ด้วยนะ
ใช่ คุณแสงไปบ้านมันดิ
มีอาหารไหม
อาหารเหรอ
เออ
ก็ แป๊บนึง ก็มีอยู่แป๊บนึงนะ ดูเร็วๆ
นี่แหละผมเป็นคนปลูกไอ้เนี่ย ผมใช้กระดูก2 อัน เอา3 อันไปครับ
ไปตกปลา
ไปตกปลา
สงสัยวันนี้คุณแตกไปฆ่าให้ผมหน่อยดิผมว่าผมตาย
โอ้
คุณแสง
ย
ไม่ดูผมบ้างเลยเนี่ย ดูเลือดผมหน่อยดิ
เดี๋ยวผมขอไปหาอาหารก่อน
ไม่นะซอมบี้ถ้าเรากินไปเนี่ย ติดสถานะฮังเกอร์เรียบร้อยเลยนะ
คุณก๊อตก็ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าแล้วก็ไปยิงดิ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เรียบร้อยครับ ไม่ เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้ป้องเก็บหมวกไป
เฮ้ยเก็บหมวกไปทำไม
ไม่แล้วป้องก็ไป เฮ้ยอย่าตี เฮ้ย
ตัวเล็กตาวะฮะ
เฮ้ยปั้นมานอนเลย
มันอยู่ไหนวะ เล็กตาฮะ กินอะไรได้ฮะ
ไม่ตอนป้องเก็บหมวกที่ปั้นอะ แล้วป้องก็คืนมา แล้วป้องก็คืนที่ปั้นไป เลือด โอ้ย เลือดเหลือแค่ดวงเดียวเข้ามาในบ้านก่อน
เฮ้ย
ชุดเกราะ
เอาหมวกปั้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้
อะไรมันอยู่กับพี่ปั้นเนี่ยป้องไม่มีป้องคืนไปแล้ว
ไหนวะ ไม่อะไร
เอาแต่ว่า เดี๋ยวต้องขึ้นไปชั้นดาดฟ้า
ท่านผู้ชมครับ
เอานี่ไงหมวกที่ปั้นลืมเก็บเนี่ย
ไหนวะ
ที่ปั้นลืมเก็บเนี่ยเอาไปหมวก
เค
ลืมเก็บ
ครับ แล้วก็นอนไปครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า
ถ้าชอบอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และบ๊ายบายแล้วใจโรงเรียนแล้วไป้
วู้ฮู